สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jamemy กับบักเจมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือคลิปนี้เราจะมาทำการสุ่มผลปีศาจใน map Blox Fruits เอาไปล่าค่าหัวกันนะครับทุกคนวู้ฮู ก็ต้องบอกเลยว่าช่องของเรานะครับทำการสุ่มผลปีศาจค่อนข้างจะทำไปหลาย EP แล้วนะครับทุกคนพี่ก็เคยทำการสุ่มผลปีศาจด้วยตัวเองไปแล้วพี่ก็เคยให้แฟนสุ่มผลปีศาจให้แล้วนะครับทุกคนและก็เคยให้น้องสาวสุ่มผลปีศาจให้ไปแล้วนะครับให้ FC สุ่มก็เคยทำให้ลูกแคนสุ่มก็เคยทำนะครับทุกคนแต่ว่าในวันนี้ค่อนข้างจะแบบว่าแหกแล้วก็แปลกแนวนะครับทุกคนคือแบบมันค่อนข้างจะแบบว่า รู้สึกว่ายังจะไม่เคยมีใครทำหรือเปล่านะครับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่จะแบบว่าทำการเอายายพี่มาทำการสุ่มผลปีศาจนะครับทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้เล่นผู้อาวุโสเอาแบบว่ารุ่นใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายายพี่เนี่ยจะดวงดีหรือเปล่านะครับผมหรือว่ายายพี่จะแบบว่าดวงเกินนะครับทุกคนซึ่งก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับผมเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวขอไปเรียกยายมาสุ่มผลแป๊บนะครับโอเคครับทุกคนสุดสวยประจำบ้านมาแล้วนะครับมาเดี๋ยวยายมาทำการสุ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวยายนี่ยายกดตรงนี้อ่ะกดอ่ะมือกด
นี่เนี่ย
อ่ะกดไปแล้วก็เลื่อนขึ้นมาอ่ะเลื่อนเมาส์แล้วก็กดตรงนี้อ่ะกดหยุดหยุดหยุดมึงหยุดหยุดโอเคกดปุ๊บอ่ะอันนึงอ่ะกดเลยอ่ะปล่อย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 แล้วกดปล่อยกดใหม่โอเคปล่อยโอเคแล้วก็อ่ะเลื่อนขึ้นไปข้างบนอันนึงปล่อยก่อนกดอย่างนี้โอเคไหมกดทีเดียวคลิกทีเดียว โอเคแล้วกดเอาเลย โอเคจับมือแค่นี้แหละครับใช่ก่อนไปเดี๋ยวทักทายคนดูซิด้วยกันบอกว่า
<laughs> แค่เนี้ยแค่เนี้ย
การบอกว่ายังไงดีเดี๋ยวเอาเป็นว่าบอกคนดูว่าฝากกดไลค์กด sub ให้หน่อยอ่ะฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กด sub
เอากดไลค์กด sub เหรอ ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วย
กด sub
โอเค
โอเค โอเคไป
<laughs> เสร็จยัง
ไปบายคนดูก่อนไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ได้มาแล้วครับทุกคนซึ่งยายพี่นะครับก็ทำการสุ่มได้ผลผลไม้เตาเผาหรือก็คือผลกิโลนะครับทุกคนซึ่งก็ไม่แย่นะครับผมก็เป็นผลปีศาจผลหนึ่งที่ราคาถูกแต่ว่าราคาหัวได้นะครับงั้นเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้นะครับบักเจมทำการเอายายสุดสวยสุดน่ารักของพี่นะครับมาทำการสุ่มผลให้และก็คือทำการสุ่มได้ผลกิโลนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้สุ่มได้ผลกิโลไปราคาหัวจะเป็นยังไงจะตายหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้าปิ้วปิ้วปิ้ว กำลังมองหาร้านรับฟาร์มเติม Robux กดผล game pass และจำหน่ายไก่ตันอยู่ใช่ไหมล่ะงั้นบักเจมแนะนำร้านนี้เลยร้าน Easy Farm ร้านดีบริการไม่โกงไม่เกรียนและแอดมินสุดใจเกเรด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจร้านรับฟาร์มแนะนำที่ Easy Farm เลยนะครับผมสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะช้าก่อนถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูงและสวยคอมสเปคเทพๆบักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have CPU ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับมีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อนึกถึงร้านคอมที่แบบว่าเจับแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดี บอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have CPU สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่วเดี๋ยวเซตในวันนี้นะครับที่จะเอามาเล่นนะครับผมก็จะมีเป็นเจ้าหมัดซุปแล้วก็ผลกินโลแล้วก็โพวิสองแล้วก็ปืนคาบูชานะครับเดี๋ยวเราก็มาหาทำการ มาหาสู้กันดีกว่า สวัสดีจ้าสนใจ11กันไหม11กันไหมครับ11กันเปล่า11กันเปล่าเดี๋ยวขอมาลองท้าคนในเซิร์ฟ11ดูซิจะมีใครสู้กับเราหรือเปล่านะครับทุกคนโอ้มีด้วยมาเดี๋ยวขอเอาเป็นคนนี้คนแรกแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนใจดีกว่าทุกคนเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเป็นขาไฟ V2 แล้วกันเพราะรู้สึกว่าจู่ๆก็อยากเล่นขาไฟ V2 ขึ้นมานะครับทุกคนเดี๋ยวขอลองดูซิว่าขาไฟเนี่ยมันจะ work กับผลกิโลหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมาคนไหนคนไหนคนนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวยิงคาบูชาไปเลยครับผมอันนี้ก็เป็นตอนแรกของวันนะครับทุกคนซึ่งก็อาจจะแบบว่ามีพลาดกันบ้างนะครับยังไม่ได้ warm ด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรเราชิวๆแล้ว อ่ะตายมาอุ้ยตายไม่โดน โหเจอเป็นอันนี้ด้วยทุกคนเจอเป็นธนู หวังว่าจะไม่แบบ combo ที่แบบตึงๆนะกลัวมากเลย combo ตึงๆอ่ะโพ ปึ๊บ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 โอเค 3,800 นะครับทุกคน damage มันก็ไม่ได้แรงมากนะครับต้องรอขาไฟมี skill แบบ ขาเป็นไฟจริงๆอ่ะตอนนี้คือขายังไม่ติดไฟนะ skill ปุ๊บผลักไปก่อนกระแทกหน้าโอ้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  แทบไม่ได้เดินนะครับเมื่อกี้ แทบไม่ได้เดินบอกตรง เจอ combo เมื่อกี้ไป โหดจัดประหลัดบอก เอาใหม่เอาใหม่แต่ขอเปิดขาไฟของจริงมาละนี่แน่ อันนี้คือขาไฟของจริงนะครับผมต้องระวังธนูพิษนะครับมันทำให้เราแบบว่าโดน combo ได้แบบง่ายมากนะครับทุกคน ปึ๊บ โอเคโอเคโอเคเต็ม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  9,500นะครับแต่ว่าไม่ตาย โอ้ถอยขึ้นฟ้ามาก่อนนะกลัวจริงๆ โอ้โอ้โอ้ระวังระวังอุ้ยทุกคนเกือบไปแล้วเราเกือบไปแล้วนะฮะมุง ปล่อยไฟไปก่อน เดี๋ยวหา skill เข้าไปดีๆนะครับ ต้องแบบว่าอย่าเข้ามั่ว ถ้าพลาดก็คือมีโอกาสตายเหมือนกัน skill Z ก็โอเคเป็นการโดดถีบไปนะ เปี้ยงโอเค 3,000 เอ้ย 1,600 สิ โอเคจบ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 ตายเถอะนะตายเถอะนะ โอเคทุกคนคนแรกเราก็สามารถฆ่าไปได้นะครับทุกคนด้วยผลเตาเผานะครับซึ่งก็ตึงมากๆเลยครับผมเดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนหมัดแล้วกันนะหมัดขาไฟเนี่ยมันต้องพึ่ง combo นะครับทุกคนมัน skill สดค่อนข้างจะแบบว่าเล่นยากนะครับซึ่งเดี๋ยวเราทำการไปแบบว่าไปเปลี่ยนเป็นขาไฟแล้วเอ้ยไปเปลี่ยนเป็นเจ้าหมัดสายฟ้าแล้วกันนะครับทุกคนโอเคเมื่อกี้ขาไฟเราก็เกือบไม่รอดนะครับแต่ก็ยังได้อยู่เมื่อกี้กี่ M รู้สึกว่าตึงมากเลยอ๋อ 14M ใช่ไหมถือว่าค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวรอบนี้เป็นเจ้าหมัดสายฟ้านะครับเดี๋ยวมาลองดูกันหมัดสายฟ้ากับผลกิโลนะครับทุกคนในเซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างจะมีคน เยอะนะครับก็น่าจะแบบว่าล่าค่าหัวได้หลายคนหรือเปล่าเดี๋ยวก็มารอดูกันจึ๊บจึ๊บสวัสดีจ้าแม่หนูฉลามใช่ไหมสนใจสู้กันเปล่าคนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากี่ M แต่ก็น่าจะตึงเหมือนกันนะเอาเป็นว่าเราก็จะไม่ประมาทเขาละกัน skill สดไปก่อนเลยละกัน ปึ๊บ เมื่อกี้คือ skill สดก็คือไม่โดนเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคโดนโดนโอเค 4,400 ได้อยู่ ยายพี่นี่ก็แบบว่าสุ่มได้ผลก็ถือว่าดีนะครับทุกคนมันก็ล่าได้นะผลกิโลอาจจะแบบว่า hitbox เล็กนะครับทุกคนแต่ก็ยังเป็นผลที่ล่าได้ยังดีกับพวกระเบิดพวกหนามนะครับทุกคนถ้าสุ่มได้หนามมานี่คือแบบว่าบัก Jamemy ร้องไห้นะครับร้องแบบร้องจริงๆอะครับทุกคน สู้คนนี้ก็ใช้เวลานานมากนะครับผม ต่างคนก็ต่างแบบว่าทำ combo ไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คือพยายามหาจังหวะ combo อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ยังไม่มีให้ทำเลยโอเค 1,500 ไปก่อน 1,500 ต่อไป โอเคทุกคนตายไหม 9,200 ไม่ตายแต่ว่าน่าแบบว่าเจ็บเจ็บเลย ช็อตเดียวคือเจ็บเลยนะครับทุกคน เรียบร้อยแตกไปเลยครับผมคนนี้ก็ค่อนข้างจะสู้ด้วยกันนานมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปเอาเป็นคนนี้แล้วกันมาอีกสักหนึ่งคนละกันน้องเบคอนใช่ไหมน้องเบคอนแต่งตัวเบคอนอุ้ยเผลอเปิดเคนเผลอเปิดเคนตายไหมเนี่ยเราเมื่อกี้คือแบบมือไวไปหน่อยนะครับทุกคนคนเราก็มีพลาดกันได้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้คือแบบพลาดง่ายมากเรารีบเปิดเคนนะครับการจังหวะผิดนี่คือแบบเกือบชีวิตเปลี่ยน เกือบแบบชุดเดียวแล้วก็แบบไปสวรรค์นะครับ โอ้ต้องคาบูชะเรียบร้อยไหมเนี่ยปึ๊บ โอ้เกือบตายเกือบตายเดี๋ยวขอจุกมาก่อนแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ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  รอ skill มานะครับ โอ้ระวังโดนอ่ะเดี๋ยวขึ้นฟ้ามาก่อนแล้วกันนี่ขึ้นฟ้าไม่ง่ายเลย แล้วก็พยายามคาบูชะตัดเคนเขาไปก่อนเนาะ Blox Fruits นี่คือเรื่องเคนสำคัญมากๆนะครับ 3,500 คาบูชะไม่โดนแต่ว่า skill โอเคโดนอยู่ 1,500 ต่อระยะไกล <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากควรมีอีก200 skill ต่อโอเค ใกล้ตุยแล้วนะครับผมทุกคน เน้นต่อจนแบบว่าใกล้ตุยแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยถือว่าสวยพี่สวยนะครับก็ได้ค่าหัวมา3คนแล้วคือหมัดไฟฟ้ามันก็เล่นได้หมัดขาไฟมันก็เล่นยากหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่าก็ยังเล่นได้นะครับก็ยังไม่ตายก็ถือว่าก็โอเคนะครับทุกคนจะลองเปลี่ยนเป็นหมัดเงือกมาซิหมัดเงือกมันจะแบบว่าเล่นกับเจ้า ผลกิโลได้หรือเปล่านะครับผลกิโลก็มันดีนะเล่นมันดีแต่ว่ามันก็แอบเล่นยากไปหน่อยก็คือต้องเอาหน้าไปชิดนะครับทุกคนเดี๋ยวขอสู้คนที่ยังไม่ได้สู้บ้างได้ไหมอ่ะเหลือคนนี้ใช่ไหมคนนี้เล่นเป็นผลฟีนิกซ์ด้วยอาจจะแบบว่าสู้ยากหน่อยนะครับทุกคนแต่ก็ยังไงนึกว่ามาการเป็น clan FC โอ้มี FC ด้วยเหรอขอบคุณครับขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าเดี๋ยวขอลองเป็นจะคนเดิมหรือคนใหม่ก็ได้นะครับเอาเป็นว่ายังไงเราก็อยากจะลองแล้วกันอ่ะเดี๋ยวขอคนนี้อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมลากกันแบบว่าเพลินๆนัวๆมันๆนิดหน่อยโอเค 6,000 6,300 จับมาไม่โดน ข้อเสียมันต้องเล่นบนพื้นนะทุกคนบนฟ้ามัน skill ไม่โดนนะครับหรือบางทีก็โดนยากมาก ถ้าเจอคนเล่นบนฟ้านี่คือเราจะแพ้นะครับทุกคนอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยคือโอกาสเราแพ้สูงมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาเล่นบนฟ้าแล้วเราก็แบบ คือผลเรามาเล่นบนฟ้าไม่ได้นะครับทุกคน จริงๆพี่รู้สึกว่ายังไงพี่ก็น่าจะแพ้นะครับสู้คนนี้เนี่ยเพราะว่าเขาแบบพยายามดึงเชิงไปบนฟ้าใช่ไหม จะสู้ดีไหมอ่ะเพราะว่าโอกาสแพ้มันสูงนะเอาตรง เอาว่าลองสู้ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ตามนั้นนะครับ หมัดเงือกไปก่อนเลยพลังแห่ง12ปาน้ำนี่แน่ โอ้โดน skill จ่ายไปหมดแล้วอะ สู้แบบ ล่อขอลงพื้นอย่างเดียวอะถ้าไม่ลงมาก็คือแบบทำอะไรไม่ได้นะ รอจังหวะหาโอ้ยเขาแบบล็อกพลาดไปแล้วนะครับทุกคนเรามาให้ skill X พอ คือถ้าเขาไม่ลงมามันก็แบบ โอ้โหเราก็พลาดเหมือนกันนะ โอเคทุกคนเรียบร้อยก็โอ้โหเกือบเย่อยู่เหมือนกันนะครับทุกคนจริงๆผลกิโลถ้าสู้บนพื้นมันก็พอสู้ได้แต่ว่าบนฟ้านี่คือหนักเลยนะครับ skill ไปไม่ถึงแล้วก็ผลกิโลก็อย่างที่รู้นะครับทุกคนมันเป็นผลที่แบบว่าแบบมันจะตกมาลงพื้นนะครับแบบต่อให้เราอยู่บนฟ้าก็จริงแต่ว่า skill มันก็จะแบบลงพื้นนะครับอ้าวอะไรเนี่ยนี่ skill ก็มีแต่แบบว่ากดพื้นกดพื้นหรือว่าลงพื้นนะครับทุกคนซึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปสุ่มผลให้ยายสุ่มผลมาล่าค่าหัวให้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกันกดไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้บักเจมกันด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ Jamemy ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณครับผมจุ๊บมาก